เสือร้องไห้ย่างเนาะจ้ะนี่อืมย่างไม่ต้องสุกคักนี่ย่างเพราะแบบมีเดียมมีเดียมเนาะจ้ะ นี่ฉ่ำๆฮ้อนๆย่างเร็วไหมไหม ติดมันน้อยๆจ้ะ ซอยกินคาเขียงเลยกับแจ่วเนาะค่ะ กับข้าวเหนียว จิ้มแจ่วจ้าผักสดก็บ่มีอย่างไรมิเตอร์ ผักกาดกับอันพริกหยวก มาลุยกันเลยค่ะ เนื้อเสือร้องไห้ อืม อืม มันดีขนาด เป็นหนังคือว่าเนื้อเสือร้องไห้เนื้อส่วนนี้จะเป็นเนื้อที่แพงเด้อค่ะส่วนที่แพงแล้วก็ส่วนที่แซ่บสำหรับคนมักเนาะ ส่วนที่ส่วนที่แซ่บที่สุด เนื้อเสือร้องไห้ ส่วนนั้น หน้าอกงัวว่าซั่นเถาะ ให้ติดมันนี่เขาไปจุแห้งแซ่บ แต่นี่เขา ย่างแบบ ย่างเขาต้องสุกแห้งคัก ไม่ย่างสุกคักมันเหนียว แจ่ว บีงัวจ้ะนี่บีงัวต้มแป้งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่เขาสิเฮ็ดเป็นแจ่วขมจ้ะ ใส่ลงไปค่ะ ขมหลายขมหน่อยตามความชอบ ขมอำลำพอดี คนก่อน อืมอืม ขมอำลำ อืม พูดอ่ะอืม กระเทียมเผา กระเทียมเผาหอมๆ ไม่อยากให้มีกินคักอะเอาเข้าเตาอบ เผาแล้วมากินแซ่บด้วยกันค่ะ ผมลำ ซอยจุ จิ้มแจ่วขม ซอยจุจิ้มรส อืม ติดมัน อืม ฉ่ำๆ อืม เฮ็ดน้ำตกก็แซ่บจ้ะ กระเทียมเผา กินกับปูนจะแซ่บด้วยกัน อืม ลืมทักทายพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะที่เขามารับชมค่ะพี่น้อง กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้ะ ย่างเสือฮ้องไห้กินกันค่ะพี่น้อง ข้าวเช้า จิ้มแจ่วขม ซอยจุจิ้มรส อันนี้ได้ติดมันแบบว่าหลายไปไหนเนาะ มันติดมันหลายแซ่บ